ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ FC กำแพงเพชรนะครับ FC กำแพงเพชรมีพระมาให้ชม 5 องค์นะครับ แต่ว่าองค์อื่นๆ FC ไม่ให้ลงช่องนะครับเพราะว่า ให้ลงเฉพาะองค์ที่ได้เช่าหา เผื่อองค์อื่นๆ FC ไปต่อได้นะครับ นานกี่เดือนแล้ว นะครับนานกี่เดือนแล้วที่ ผมไม่ได้เช่านางพญา นะครับองค์ล่าสุดไปฉะเชิงเทรานะครับ องค์นี้พิมพ์สังคติ สังคติครับนี่องค์ไม่ใหญ่นะ เมื่อเทียบกับองค์ที่ผมสะสมอยู่ พิมพ์สังคติ องค์ไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ องค์ไม่ใหญ่ครับแต่ว่า หนาเกือบ เซนนะครับหนาเกือบ1 เซนนะ อันนี้ผมวัดจากขอบนะครับ นี่นะครับหนาเกือบเซนครับประมาณ8 มิลนะ ตี8 มิลครับ โห นี่แบบ มันได้ใจจริงๆครับ นะขอบคุณเจ้าของพระนะครับ FC กำแพงเพชรครับ วันนี้ผมเปิด3 กล่องแต่ว่าเอามาให้ลงเนี่ย2 กล่องนะครับ มีวัดระฆังมาด้วย วัดระฆังที่มาจะเป็นนครปฐมไม่ใช่ถึงยุคนะครับพี่ คือองค์นี้ครับ องค์นี้ครับเดี๋ยวให้ชมครับเดี๋ยวให้ชม องค์นี้ครับที่ผมนำมา เดี๋ยวนะ <laughs> ตอนแรกจะเอาองค์นี้นะเดี๋ยว อ่ะลองดูครับลองดูครับ ตอนแรกมีกระเทาะอยู่ตรงนี้นิดนึง กระเทาะตรงนี้นะครับ สภาพ อย่างนี้เลยนะครับ กระเทาะตรงมุมนี้ คือ พิมพ์3ชั้นมีหูของหลวงปู่นาคนะครับ อันนี้ปี95ถ้าเป็น85วันก่อนที่ผมลงประมูลนะครับ อันนี้ผมให้ดู95ก่อน ดู95เสร็จไปดูอินโดจีน ของหลวงปู่นาคเหมือนกัน พิมพ์3ชั้นมีหูเหมือนกัน แต่ผมอยากให้ FC ได้ชมเนื้อวัดระฆังก่อน ถ้าไปเจอปี95เนื้อแบบนี้ นะครับถ้าไปเจอ95เนื้อแบบนี้ พิมพ์ไหนก็ตามครับ นั่นแหละครับหลวงปู่นาค เป็นไงครับ ดูง่ายไหมครับดูง่ายไหม ดูง่ายครับหลวงปู่นาคปี95สายโรงงานไม่เหมือนนะ ยิ่งด้านข้างเนี่ยด้านในเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ องค์นี้กระเทาะนะครับกระเทาะมุมนะครับกระเทาะมุม แต่ว่าเอาไว้ให้ FC ศึกษาได้เลยนะ องค์นี้นะครับ3ชั้น มีหู บางครั้งเราจะเจออกกระบอกแบบนี้บางครั้งจะเจออกวีครับอกเรียวเล็ก นะครับ ได้ทั้งคู่ นะครับได้ทั้งคู่ แบบนี้ครับ FC นครปฐมนะครับ ผมบอกว่าพระ ชำรุดนะบิ่นมุม นะครับบิ่นมุมกระเทาะ เหมือนพระเขาไม่ได้ใช้งานนะครับเพียงแต่ว่าการเก็บไม่ค่อยจะเก็บดีเท่าไหร่ นะครับราคา ผมเช่า หลายๆร้อยครับ ลองดูครับลองดู แบบนี้ผมเอาทั้งก้อนเนี่ยคือ ชิ้นใหญ่นะผมใช้คำว่าชิ้นใหญ่ ถ้าเทียบกับอินโดจีนนะ อันนี้อินโดจีนเห็นไหม3ชั้นอินโดจีน เล็กกว่า นะครับเล็กกว่า แต่ว่า ผิวเนื้อจะคลาสสิกกว่านะเพราะว่าพระจัดสร้างก่อน นะครับ จัดสร้างก่อน10 ปี เนี่ยครับ องค์นี้กับองค์ลงประมูลต่างกันยังไงครับ ต่างกันที่สภาพการ ใช้ครับองค์นี้ใช้น้อยกว่าองค์วันก่อนที่ผมลงนะครับ ผมเปิดประมูลองค์นี้นะครับไปพร้อมกรอบเลสนะครับ ไปพร้อมกรอบเลส เป็น สมเด็จ หลวงปู่นาคพิมพ์3ชั้นมีหูครับ ยุคอินโดจีนครับ2485ราคาเริ่มครับ ราคาปิด อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ มากกว่าองค์ที่แล้ว นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะ สภาพนะครับพี่สภาพ อยู่ที่ว่าพระองค์นั้น ใช้มาเยอะหรือใช้มาน้อยนะครับองค์นี้ใช้มาน้อยกว่านะครับ ผิว เหลืองน้ำตาล นะครับ อันนี้อินโดจีนของวัดระฆังกับปี95โอเคนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะ อันนี้ด้านหลังนะครับ มองยากไหมครับเนื้อวัดระฆัง ปี95ผมว่ามองยากนะ สำหรับคนศึกษาใหม่ผมว่ามองยากนะ แต่ถ้าได้เห็นบ่อยๆได้จับบ่อยๆนี่ จากง่ายเป็นจากยากเป็นง่ายเลยนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวไปดูองค์อื่นเดี๋ยวไปดูองค์อื่น องค์นี้ครับองค์นี้ ผมเช่ามา หลักร้อยหลักร้อยนะครับหลักร้อย ลองดูครับ คือหลักร้อยก็มี ตำหนินิดนึงก็คือบิ่นกระเทาะนะครับบิ่นกระเทาะตามนี้ นะครับตามนี้ นี่ หลักร้อยปลายๆนะ เอาไว้ให้ FC ได้ชมเนื้อนะครับ นี่ไว้เทียบนะครับไว้เทียบว่าเอ้ย95อย่างนี้นะครับ3ชั้นอินโดจีนอินโดจีนก็มีอีกอยู่อีกครับเหลืออีกองค์หนึ่งครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเก็บไว้ถาดไหน <laughs> โอเคโอเคนะครับ องค์ด้านบนครับ เก็บไว้ด้านบนนะครับเก็บไว้ด้านบน เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ FC นครปฐมนะครับอันนี้6ชั้นอกตัน คลิปเมื่อวาน ลองย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานครับ ถ้าผมบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ที่เอามาเทียบเนี่ยเป็น เกรดนะ A B C เป็นเกรด C องค์นี้ นะครับองค์นี้ก็จะเป็น เกรด B นะ องค์นี้ก็จะดูเป็นเกรด B คือจะดูยากขึ้นมานะ แต่ ตัวผมก็ดูออกอยู่ครับดูออกอยู่ ผมส่องนิดนึงนะ ส่องเกรด B นะ <laughs> ส่องเกรด B เห็นไหมครับอันนี้ส่องเกรด B นะ เดี๋ยวมีเกรด A อีก <laughs> แล้วผมบอกว่าเปิดเกรด B ใส่โรงงานไป FC นี่ผมว่า เปิดได้นะเนี่ย เปิดไปคนนี่อยากรู้ว่า เนื้อที่แบบ ทำมาหลอกใกล้ๆเนี่ย แบบไหน นั่นจำได้ไหมครับ จำ6ชั้นอกตันเมื่อวานได้ไหมครับ เกรด C อ่ะนี่เนื้อประมาณนี้ เนื้อประมาณนี้เลย เดี๋ยวส่องให้ดูครับ เดี๋ยวส่องให้ดูแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ทำหลอกของวัดระฆังนะครับ เนี่ย องค์เมื่อวานผมลงองค์นี้แหละเนื้อเกรด C เนี่ย แบบนี้เลย พี่ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานได้ครับ ที่ว่าผมเนื้อเกรด C เนี่ย ประมาณนี้ครับ นี่ไปไม่ได้ครับพี่อันนี้ส่งกลับนะ องค์นี้เป็นพระวัดอื่นนะพี่นะ ก็สะสมได้ครับพี่แต่ตัวผมไม่ได้เล่นหานะครับ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับเนื้อแบบนี้ ดูไม่ยากนะ ถ้าคนเริ่มศึกษามา เข้า 5-6 เดือนเนี่ยผมว่ามองออกแล้วนะ ดูไม่ยากครับ ดูพระ ดูเนื้อให้ดูแบบนี้ก่อน นะครับให้ดูแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะไปส่องนะ ถ้าดูเนื้อไม่ออกแล้วไปส่องเนี่ยหลงนะผมว่านะ ผมให้ดูแบบนี้ เป็นไงครับ หลง นะหลงเลย นี่มวลสารมาเต็มอ่ะมีทุกอย่างที่ อยากให้มีอยากให้ใส่อะไรบอกได้เลยประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่แบบนี้ วางได้เลยครับไปไม่ได้ สมเด็จทรงครุฑไม่ต้องส่งมานะครับสมเด็จทรงครุฑไม่ต้องส่งมา แต่ถ้าเป็นปี118นะของวัดอะไรนะ <laughs> วัดศรีกันน่ะ ส่งมาได้ครับ ดอนเมืองอ่ะ แต่ถ้าจะเป็น เนื้อสมเด็จที่เป็นลึกๆอันนั้นอ่ะส่งมาได้นะ เพราะเป็นสาย แบบว่าเขาเรียกว่าสายวัง นะสายวังสายวัดพระแก้วเนี่ยมี ส่งมาได้ นะครับ แต่ว่าเนื้อแบบนี้ดูง่ายครับพี่ นี่ วางได้วางเลย คร่าวๆนะครับ อันนี้ไปไม่ได้นะครับ6 ชั้น โอ้นางพญาโอ้ตายแล้ว <laughs> ขอโทษครับขอโทษ บางคนรอดูเนื้อองค์นี้นะครับรอดูเนื้อนี้คือถ้าเนื้อแบบนี้นะพี่ ถ้าเนื้อแบบนี้ ไม่ต้องตรงพิมพ์ครับ ถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้ คือแบบ พระเนี่ยแบบฉ่ำเลยนะพี่ ส่องเข้าไปใต้ไขขององค์พระเนี่ย มวลสารนี่จัดเลยนะ พระแบบนี้ไม่ต้องตรงพิมพ์ครับ เนี่ย มาจากกำแพง นะครับมาจากกำแพง พระ อยู่ในเลี่ยมเนี่ยลักษณะพระอยู่ในเลี่ยมครับ เนี่ย องค์พระไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ องค์พระไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี นี่ 2.5 เป๊ะเลย เห็นไหมครับ 2.5 เป๊ะเลย ความสูง ฐาน ราวๆ2ครับเป๊ะเลย ฐานราวๆ2เป๊ะเลย หนาอย่างที่บอกนะครับประมาณ ถ้าเอาขอบเฉยๆในประมาณ8นะครับ แต่ถ้าเอาความนูนของฐานด้วย ไม่น่าได้นะเพราะว่า เลี่ยม เขาเลี่ยม ประมาณ เซน นะครับเซนนิดๆด้วย มีเนื้อแบบนี้ ส่งมาได้ครับ เห็นไหมครับ คาบไข่ เห็นไหมครับคาบไข่นี่คือพระเข้าเลี่ยมแล้วก็ขึ้นชายครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นขี้ไข่ เกาะติดไหมครับ ขี้ไข่บวกกับยางไม้นะ ขี้ไข่นี่บวกกับยางไม้เข้าไป นี่ครับ เนี่ยโอ้โห องค์ที่ไปฉะเชิงเทรา องค์นั้นก็ฉ่ำ องค์นั้นก็ฉ่ำ นางพญา <laughs> บอกก่อนเลยครับว่า นับได้ครับนับองค์ได้เลย ผ่านไปกี่องค์แล้วก็ไม่รู้นะครับเนี่ยกว่าจะมาเจอองค์นี้นะครับ ดูความเก่าของพระนิดหนึ่งครับ จุดนี้ ฉ่ำน้อยเห็นไหมครับ จุดนี้นี่ความฉ่ำความมันนี่จะน้อยนะแต่เห็นความเก่าแห้งๆนะ แต่ด้านหน้านี่มันดีจังเลยนะ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอยู่ในเข้าเลี่ยมนะด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ผิวแบบ ถ้าจะดูตรงนี้คือผิวของ นี่นะครับ ผิวเดิมๆของท่านนะ นี่นะครับนี่นะ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ นี่ดูซึ้งดูคลาสสิก ต้องดูแบบนี้ครับ นางพญา พิมพ์สังฆติ ขอบคุณครับ ถ้ามีนะครับยังไงรบกวน ส่งทางไลน์ก่อนนะครับFC หลายท่านนะที่ส่งพระมาให้ชมนะครับ ก็ท้ายคลิปนะแจ้งนิดนึงนะครับ คือบางท่านก็อยากจะ <laughs> ให้ผมบอกว่าเก๊หรือแท้เลยนะคือ ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับ ไม่ได้แจ้งไปตรงๆนะ ขอบคุณครับ ไม่ครับไม่ได้ว่า เป็นอะไรนะครับ ถ้าจะเอาเก๊แท้ให้คนอื่นบอกเอาครับ ผมแค่บอกแค่ว่า ผมไปไม่ได้ผมจะบอกแค่ว่าผมไปไม่ได้นะครับ ส่งมาผมก็บอกผมไปไม่ได้ครับ ดีก็บอกดีครับดี แบบยังไม่ถึงยุคก็จะบอกดีครับ คนละสายก็จะบอกคนละสาย ต่างวัดก็จะบอกต่างวัดครับ แต่จะให้บอกเจาะจงเลย โอ้มาเรียนเลยดีกว่าครับมาเรียนเลยมาแบบ <laughs> เข้าคอร์สเรียนเลย เข้าคอร์สดูเลยครับ ขอบคุณครับ สมเด็จ ดูไม่ง่ายนะครับ บอกเลยสมเด็จดูไม่ง่าย ยิ่งได้เห็น แบบ เนื้อคือถ้าดูผ่านโทรศัพท์ถ้าดูผ่านโทรศัพท์ดูรูปตามเพจดูอะไรเนี่ยผมว่ายากมาก นานมาก นะครับ อย่างFC ที่เรียนทางลัดนี่เขาเรียกว่าเรียนทางลัด คือไม่สุ่มอ่ะไม่สุ่ม คืออยากดูปี95อยากดูปี95เนี่ย เขาก็จะปิดปี95นะไปดูเนื้อเลย เนี่ยเนื้อวัดระฆังปี95ของหลวงปู่นาค แบบนี้เขาจะไปดูเนื้อแบบนี้ เนี่ย เขาจะปิดอินโดจีนนี่เขาจะปิดนี่คือคนเรียนรัดนะคนเรียนรัดนะเอาเปรียบคนอื่น นะ <laughs> เอาเปรียบคนอื่น นะ นี่ หลวงปู่นาคอินโดจีนนะครับ ที่อื่นเท่าไหร่ครับนู่น หลายพันที่อื่นหลายพัน ที่นี่เท่าไหร่ครับ <laughs> พันต้นๆเอาลองดูครับลองดู นะ บางคนก็รัดแบบถึงยุคก็มีนะ บางคนรัดแบบถึงยุคก็มี พระเลือกคนครับ ขอบคุณมากครับ